ทำไมถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับลูกค้า
เพราะว่าหาหาช่างที่ว่าตัด
เหตุผล
ทวิกกี้นี่หายากเหลือเกิน
เหรอ มันหายากมากกว่าทองคำเลยเหรอทุกวันนี้
ไม่เคย ใช่ <chuckles>
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ไหนบอกว่ารักกันจริงงั้นไม่ให้ถามอายุ
ก็ลูกค้าถามผมแล้วไงผมตอบสี่สิบเจ็ดผมช่างใหญ่สี่สิบเจ็ดแล้วลูกค้าอะไรเจ็ดสิบสี่
<chuckles> ใช่ โอ้โห ไทยแม่นจัง
ผมเป็นหมอผมนี่ใบประกาศนียบัตรโหราศาสตร์ผมอยู่นู่น
อ้าวเหรอโหราศาสตร์ด้วย
ใช่
อืมว่าแล้ว
หมอหมอปลาหมอปูนี่ต้องเรียกเรียกพี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ๋อเหรอฮะ
ครับพี่ใหญ่ทางไปรัฐสภาไปทางไหน
อืม อย่างนี้เราก็กลับกันเนาะสี่เจ็ดกับเจ็ดสี่เนี่ย
งวดนี้อย่าลืม
วันนี้อย่าลืมนะ
ไปแทงไปแทงหวยได้เลย
<chuckles>
ลูกค้ามาจากไหน
มาจากดอนเมือง
แล้วที่ดอนเมืองไม่มีร้านเสริมสวยตัดผมหรือไง
มีค่ะมีเยอะแต่ไม่ถูกใจ
เหรอ
<chuckles>
นี่ขนาดสุขภาพไม่ค่อยดีก็ยังยังยัง
ยังอุตส่าห์ดูที่ดันด้นมา
ยังอุตส่าห์มานะ โอเคเดี๋ยวไปไปเอาเงินค่าตัวกับลูกสาวนะ เขาจ่ายเงินเดือนเขาจ่ายเงินเดือนอยู่แล้วบ๊ายบาย
<chuckles> บ๊ายบาย
ลาไปก่อน ทรงทรงทรงสวยทรงสวยลากไซ
อืม ขอกระจกดูหน่อยอาจารย์
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ